สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม ROM Classic ครับผม วันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เหลือเชื่อมากนะครับผมไม่คิดว่าจะมาทำคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบวก สิบห้า Holy Avenger นะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะผมไปรับชมคลิปกันเลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจ Download UgPhone สามารถ Download ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับอ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปตรง เอ็น พี ซี ตีบวกก่อน ตอนนี้ผม Holy Avenger สิบสาม นะครับ ถ้าใครติดตามช่องก็จะเห็นนะผมค่อยๆขยับมานะจาก สิบ มาเป็น สิบสอง แล้วก็เป็น สิบสาม นะครับ ซึ่งผมตีสดนะครับ อืม ตีสดนะ ใช่แล้วทุกคนฟังไม่ผิดผมตีสดนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ สิบห้า นะครับ คือตอนนี้มันก็ เอ่อ ราคาอยู่ที่ หกร้อย ล้านแล้วนะครับ ดาบเนี่ยโคตรแพงนะครับก็เทคนิคของผมเนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยผมดึง Holy Avenger ประมาณ สามสิบ กว่าเล่มนะครับ แล้วผมก็ตีตีไปตีแบบอันเล็กอันน้อยไปเนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดแบบมันแตกเยอะๆดวงมันซวยอ่ะผมก็จะแบบไปสดสักทีนึงนะ แล้วมันก็ติด เออ แบบไปสดสักทีนึง แล้วมันก็ติดอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เหลือแบบไม่บวกอยู่สิบเล่มนะครับ ตอนนี้ก็ติดดอยแล้วนะ Holy Avenger ดึงง่ายแล้วนะครับ ก็คือมันไม่ติดประมูลแล้ว ใครอยากใช้ก็ไปดึงกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าคอนแดงนี่น่าจะยังติดประมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวลองกดดูซะ ซะหน่อยนะครับ Holy Avenger อ่านี่นะครับ พวกที่ติดประมูลนะครับเนี่ยสามคอนแดงก็แย่งดึงกันอยู่นะ ผมเข้าใจว่าน่าจะดึงไปการันตีนะครับสี่คอนแดงแย่งดึงนะครับห้าคอนแดงไม่แย่งนะครับ ก็ดึงกันบ้างนะปะปลาย และอันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อดาบที่มีออฟนะครับคนเขาก็ไม่ได้แย่งดึงกันแล้วไง มันก็มันก็เริ่มดึงง่ายแล้วนะครับ ส่วน ไอตัว บวกหกอันนี้ก็เป็นบวกหกติดออฟป่ะอ่ะ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็มีคนดึงกันเยอะอยู่ก็น่าสนใจอยู่ส่วนเดิมๆเนี่ยตอนนี้มี ห้าพัน เล่มแล้วนะครับกำลังแบบล้นตลาดจัดอ่ะยังบวกสิบไม่มีคนดึงนะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าเป็น Holy Avenger ดาวล่ะสองรูนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงดาวนะครับไม่ได้บวกห้าบวกเจ็ดอะไรไม่ติดประมูลนะครับถ้าเป็นบวกสิบอ่ะ ก็ไม่มีคนซื้อเหมือนกัน อ่าอันนี้คนแย่งซื้อนะครับ เพราะว่าอันนี้ off Physical Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองร้อยล้านนะครับมีคนแย่งซื้อนะ เอออ่ะโอเคครับช่างมัน เรื่องของคนอื่นช่างมัน มาเรื่องของเราดีกว่าก็เดี๋ยวผมจะทำการตี Holy Avenger แบบ แบบธรรมดาก่อนนะครับเราจะต้อง ไต่ระดับไต่ดวงกันไปก่อนโอ้ผมตื่นเต้นมากเลยว่ะว่าบวกสิบสามของผมมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ไป ไป โอลีจะพอไหมวันเนี้ย ห้าหกห้าห้าหกอ๋อแตก อ่าโอเคนะครับแตกก็ไม่เป็นไรครับผม แตกแล้วก็ไปต่อ จริงๆปกติผมจะใจเย็นมากเลยนะผมตีค่อนข้างแบบละเมียดนะช้ามากๆเลยแต่ว่า อันนี้ทำคลิปไงแต่ผมว่ามันเยอะอ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับผมก็จะ ตีเร็วนิดนึง แต่ว่าถ้าเร็วไปก็เดี๋ยวไม่ติดนะก็ขอแบบอ่ะ นี่ไงโชว์สเต็ป โชว์กันนิดนึงนี่นี่ไอ้บวกบวกแปดปุ๊บคือปิด job นะ บวกแปดคือปิด job ไอสัตว์ อันนี้ซ่อมแล้วกันนะครับเพราะว่าบวกหกถือว่า ถือว่ามาไกลนะครับเฮ้ยเรามี เรามีที่ซ่อมว่ะ นี่เรามีที่ซ่อมเจ็ดไปเลยแปดไปเลยโอ้โห ได้แค่เจ็ดอ่ะ โอ้โหลงมาลงมาห้าแล้ว อ๋อ เอาประสานคือผมผมพยายามจะบวกแปดนะผมแบบขายบวกแปดนะครับผมจะเริ่มขายที่บวกแปดนะเอาไปขายในตลาดอ่ะ เฮ้ย ไหลปะเนี่ยไหลไหลโอ้ไม่ไหลวะ ทรงไม่ค่อยดีแล้วเออมาให้มันแตกเยอะๆใช่ไหมเดี๋ยวดวงกูอยู่นู้นเดี๋ยว ตีไปสักห้าเล่มแล้วกันนะครับแตกไปสักห้าเล่มแล้วเดี๋ยวเราไปหวดบวกสิบสี่กัน เชื่อผมชิลมากเลยเนี่ย ใจผมแบบว่า เออตรงนี้มึงแตกไว้เดี๋ยวมึงไปเอินตรงนู้น อันนี้โอ้โห อันนี้ผมก็ซื้อมาเล่มละ ตั้งแต่แบบ สะสมมาตั้งแต่สามล้านกว่าสี่ล้านสี่ล้านกว่าแล้วก็ จนถึงห้าล้านนะครับก่อนที่มันจะติดประมูลเนี่ยผมก็ดึงมาเรื่อยนะเอ้า ครบแล้วว่ะ เอานะทุกคน ผมจะไปแล้วนะบวกสิบสี่นะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะคนดู โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ บวกสิบสี่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือผมถือว่าเยอะนะ แต่ติดหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้มือชาไปหมดแล้วเนี่ยทีเผลอเฮ้ย โอ้ย คลิกเดียว คลิกเดียวทุกคน ถือว่าแผนเราใช้ได้ผลนะครับ ไปที่เก้า เก้าร้อยล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง ส่งเข้าไปในกิลหน่อยดิ เขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ มีคนเชียร์ผมไหม หรือจะมีแต่คนแช่ง ส่งเข้าไปในกิลหน่อย <laughs> คลิกเดียวขอกำลังใจหน่อยครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดไลค์ให้หน่อยครับผม ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อย ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เออ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ใครยังไม่ sub โปรดโปรด subscribe เดี๋ยวนี้นะครับ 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 มา เดี๋ยวก่อนเราจะขึ้นสิบห้านะครับ step เดิมนะ เราจะไป แวะกันก่อนอีกห้าเล่มที่เหลือนะครับ อีกห้าเล่มที่เหลือนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแตก เออ มึงแตกง่ายอย่างเงี้ย มึงไปติดอนุให้กูละกันนะเพื่อน ถ้าเกิดมันติดเนี่ย ค้อนแดงทั้งหมดผมจะต้องเอาไปลงตลาดนะ เพราะว่า ก็ไม่ได้ใช้ใช่ปะล่ะ โอ้โห เฮ้ย มึงแตกง่ายมากเลยตอนเนี้ย แสดงว่าดวงเล่มนู้นมาแล้วใช่ไหม แตกง่ายมากเลย สามสี่ สามสี่ ห้า โอ้โห กำลังแตกง่ายเลยทุกคน อยากไปปิดจ็อบตรงนู้นแล้ว ไอ้เหี้ยมันจะติดปะวะ สิบห้าของผม หก เจ็ด หกสิ หกสิ ห้า หก เจ็ด แปด หก ห้า โอ้ย สี่ นี่ผมเร่งเครื่องสุดๆเลยนะ เร่งเครื่องสุดๆเลยนะ เล่มสุดท้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก อ่ะ ถ้าเล่มนี้ ถ้าบวกเจ็ด ผมเอาแค่บวกเจ็ดดีไหม ไม่เอาบวกแปดแล้ว ไอ้สัตว์ โอ้ย อ่ะ จบนะครับ โอ้โห ไม่น่าคลิกเร็วเลย อ่า สุดยอด อ่า สิบสามค้อนแดง เออ แม่ย้อย แม่ย้อยครับผม โอ้ย ไม่ให้ผมว่ะ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว เรา เราได้ซ่อมนะครับ ซ่อมแน่นอนนะ อ่ะ ซ่อมไปก่อน นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะให้ผมไหม ตอนนี้เราไม่มีตีลงตีล่อเลยนะครับ เราใช้ไปหมดแล้ว มันจะเหลือสิบสองไหมทุกคน ผมขอสิบห้าได้ไหม ของซ่อมมันเลยมีเยอะมากนะ แต่ว่าคือขอขึ้นมาสิบสี่ก่อนได้ไหม แบบมึงอยู่ตรงสิบสาม สิบสี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้ามันลงไปสิบสองไปเหี้ยอะไรนี่ผมยับแน่นอนนะครับ ไปทุกคน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย channel นี้มันสุดว่ะ channel นี้มันสุดว่ะ ขอไลค์เป็นกำลังใจผมหน่อยครับ ดาบเล่มนี้นะครับผมเคยบวกสิบแบบการันตีมาผมแบบประมาณผมบวกหกมาใช่ไหมแล้วผมก็การันตีไปเจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ จนถึงสิบแล้วผมแบบ ผมแบบวันนั้นผมหัวร้อนผมอยากอยากตีว่ะอยากตีผมมารู้ว่าแบบ สิบห้าเนี่ยมึงมีวันการันตีได้ถ้าเราไม่ใช่แบบสุลต่านรวยๆอ่ะเนาะคือผมมารู้อะ ผมก็เลยแบบเลิกการันตีแม่งแล้วผมก็เลยสด ผมก็ลงไปสามคอนแดง เออแล้วผมก็ค่อยไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไต่เต้ามาเรื่อยๆวันนี้สิบห้าครับทุกคนเย็ดแม่ เค อ้อย โอ้ย สุด สุดสุดจริง สุดจริงครับสุดจริงครับคนดู ไม่มีอะไรสุดไปกว่านี้แล้วโอ้สุด สุดครับ โอ้ยสุด สุดยอดนะครับ โอ้ไม่มีคำจะเอ่ยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับดาบสิบห้าไว้เดี๋ยวมารีวิว stream หน้าเอ้ยคลิปหน้านะจะทำคลิป rune พ่นไฟเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไต่คีตอนนี้บวกสิบห้าแล้วดิ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ไปก่อน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับใครที่จะเติมเงินก็ Pay to Win Top Up ใส่ Code G A N D วันนี้สวัสดีครับ